สวัสดีครับ
วันนี้คุณเดียมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเราคะ
วันนี้เป็นเคสเกี่ยวกับไตแล้วก็เบาหวานนะครับ
อืมไตเบาหวานคือในคนเดียวกัน
ครับ ใช่ครับคือคนซื้อเนี่ย
อ๋อค่ะ
เขาเป็นน้องชาย
ค่ะ
คนป่วยคือพี่ชาย
ค่ะ
เขาน้องชายเนี่ยติดต่อมาตั้งแต่14ตุลาปีที่แล้ว
โอ้ยนานมาก
ค่ะอืม
บอกว่าพี่ชายอายุ 43ไตระยะ4 ปลายๆ
ค่ะ อืม
เป็นเบาหวานด้วยหมอบอกว่าให้เตรียมตัวฟอกไตแล้วก็กินยาเบาหวาน
เบาหวานร่วมด้วย อืม อืม
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีอาการตามัว
อืม
เหมือนเบาหวานเริ่มขึ้นตาเบื่ออาหารกินได้น้อย
อืม อืม อืม
หน้ามืดเป็นบางครั้ง
อ
อืมื
ม
แล้วก็ต้องฉีดยา ควบคุมเบาหวานทุกวัน
อืมฉีดอินซูลินแล้ว
อินซูลิน
ใช่ครับ
ค่ะอืม
แล้วพอมาถึงเดือนที่แล้ว เขาทักมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรนะครับเขาก็แบบ
อืม
ทิฐิเขาสูงเขาแบบว่า เชื่อดีไหมไม่เชื่อเอามาหลอกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเขา
อืม
ขับรถมาหาเดียเลยมาคุยนั่งคุยกันเลย
อืม
เปิดหนังสือคุยกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไง ตัวอูมิมันช่วยยังไงฮาช่วยยังไงจนสุดท้ายเขาตัดสินใจทานตัวอูมิเนี่ย2ซอง
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ฮาร์1ซอง
ค่ะ
ครับ ก็ ผ่านไป1เดือน เขาบอกว่า เนี่ยวันนี้เขาเพิ่งโทรมาเขาบอกว่าเนี่ยพี่อย่าหาว่าพี่สอนเลยนะ พี่ก็ไม่ได้อวยเพราะว่าหมอก็บอกว่ายังไงมันก็ไม่ดีขึ้นแล้ว ประกอบกับเท้าของผู้ป่วยเนี่ยเป็นแผล
อ๋อ
แผลเบาหวาน
เป็นแผลแล้วเขาก็บอกว่า ขนาดพี่ยังไม่กล้าถ่ายมาให้น้องดูเลยมันขนาดไหนแล้วตอนเนี้ยมันเริ่มคันคันแล้วเริ่มแห้ง
อืม อืม
แห้งเดียก็บอกว่าโหพี่มันดีมากเลยนะครับตอนนี้คือแผลเบาหวานมันกำลังสมานตัวนะครับครับแล้วก็จากที่
ใช่ ค่ะ
เขาทานอาหารไม่ได้เลยก็คือทานคำสองคำแล้วก็อาเจียนออกตอนนี้เริ่มทานอาหารได้เพิ่มขึ้น
อื ม อืม
แล้วค่าไตเท่าไหร่
ค่าไต ถ้าล่าสุดที่ดูนี่คือไม่ถึง 10% ครับ gfr ไม่ถึง 10%
อ๋อ ระยะห้าแล้วสิคะ
ระยะ5ก็
แต่ไม่ฟอกหรอก
ปีที่แล้วคือระยะ4ปลายๆ
อ๋อค่ะ
แล้วเพิ่งมาทักเดือนที่แล้ว
โอ
อ๋อเข้าระยะห้าแล้ว
้
ใช่ครับ
อืม
แต่ก็ไม่ยอมฟอก
ไม่ยอมฟอกเพราะว่าเขาเคยไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแล้วหมอไม่ให้กลับบ้านหมอบอกว่าต้องฟอกไตด่วนเลย
อ๋อ
อืมของเสียน่าจะเยอะหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็น่าจะเฉียด100แล้วครับ
อ๋อ
อืมแล้วมีผลเลือดเขาเอาให้ผลเลือดไหมครับ
ช่วงนี้ BUN สูง ตอนนี้ให้ไปตรวจอยู่ครับแต่ว่าพี่ชายเขาน้องชายคนซื้อเขาบอกว่าตกใจก็คือทำไมแผลมันแห้งเพราะปกติแผลเบาหวานเขาไม่เคยแห้งเลยใช่
ค่ะ มันจะแฉะแฉะมันจะแฉะแฉะอืม
อ๋อมันแฉะตลอด
ใช่
ค่ะ
จนหมอทักว่าอาจจะต้องตัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
แต่เขาไม่ยอมถ่ายรูปมาให้ดูหรอก
เขาก็กลัวครับ <laughs> เขาก็ไม่กล้าถ่าย
ไม่กล้าถ่าย น่าจะเยอะน่าจะแผล
ก็เดี๋ยวยังไงได้ผลเลือดแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
ค่ะ
คงดูแลระยะยาว
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสสำหรับไตระยะ5นะคะแล้วก็เป็นเบาหวานร่วมด้วย
ใช่ครับ ครับ
ทานชุดนี้อูมิ 2 ฮาร์ท 1นะคะทานไปได้1เดือน
ชุดนี้โอมิ 2 5 1 ครับ 1 เดือนเองครับแผลเบาหวานแห้ง
1 เดือนนะคะ แผลเบาหวานแห้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะติดตามเคสนี้ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.